สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าหงุดหงิดกับโฆษณาในแอปต่างๆจริงๆเลย ทำยังไงดี อันนี้ต้องบอกว่าเอ่อ ทำความเข้าใจดีที่สุดพี่ว่าพี่จะมีความทุกข์กับมันน้อยลงเลย ถ้าคุณเข้าใจเขาสักหน่อยหนึ่งทำไมอ่ะ ไม่ว่าคุณจะไปดูแอปพลิเคชันใน Facebook ใน YouTube ใน ไลน์ อย่างเงี้ยล้วนแต่มีโฆษณาคือแอปที่ติดแล้วถ้าคุณไม่อยากดูโฆษณาต้องไปใช้ WhatsApp Viber แล้วมั้ง <laughs> อันนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูใช่ไหมเออ ต้องเข้าใจว่าอย่างนี้ว่าเออพี่ ในโลกอินเทอร์เน็ตนะไม่ว่าไม่ว่าแอปไหนก็ตามแต่มันเขาต้องมีเซิร์ฟเวอร์นะคือพี่เข้าใจคำว่าเซิร์ฟเวอร์ไหมคือมีที่เก็บข้อมูลน่ะคุณเอาข้อมูลไปฝากเขาไว้อะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอรูปภาพอะไรสารพัดที่คุณเอาขึ้นไปอะ แล้วไม่ได้คุณเอาขึ้นคนเดียวนี่เออประชากรในโลก เจ็ดพัน ล้านคน หกพัน ล้านคน แปดพัน ล้านคนไม่รู้กี่พันล้านคนช่างมันเถอะ เอาขึ้นสักพันล้านคนก็พอนะเออคนละนิดคนละหน่อยคุณคิดว่า มันต้องมีพื้นที่เก็บขนาดไหนอ่ะคุณเข้าใจความหมายไหมคือโอ้โหพี่ ต้องมีห้องแถวแล้วสักกี่ห้องมันถึงจะเอาอยู่ไอ้ที่ไอ้ที่เก็บข้อมูลขนาดนี้เนี่ยนะเออพี่อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยไม่รู้แกไม่รู้การอันนึงเล็กๆเองเออพี่เวลามันใหญ่เวลาที่มันเยอะๆมันก็ใหญ่นะมันไม่ใช่เล็กๆแล้วที่สำคัญเนี่ย มันก็มีต้นทุนนะไม่ว่าจะตัวของที่เก็บข้อมูลใช่ไหมไหนจะที่เช่า พี่ไม่เช่าที่เหรอ พี่ไปวางไว้ในอวกาศได้หรือไงไปวางไว้ในอวกาศยิ่งหนักพี่ต้องยิงเป็นกระสวยขึ้นไปยิ่งไม่หนักกว่าเดิมเหรอใช่ไหมมันโอ้โหที่มันต้องมี memory ที่เก็บใช่ไหมมีมีการบริหารจัดการอะไรตั้งหลายอย่างอ่ะคือมันต้องมีการลงทุนนะพี่นะรวมไปถึงต้องมีที่ที่ให้มันอยู่ด้วยเออโหบางทีพี่ไปเห็นเซิร์ฟเวอร์เขาพี่จะตกใจโอ้โหมันจะมา มันจะมโหฬารอะไรขนาดนี้อ่าเนี่ยนะแล้วไหนจะระบงระบบไหนจะ คนดูแลใช่ไหมคนเขียนแอปไหนจะโอ้ยพี่พี่ลองไปเป็นพี่รู้ว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายมันจิปาถะมากนะไม่ใช่ของถูกผมจะบอกให้แต่ว่า แต่ว่าคุณใช้ฟรีนะพี่คุณใช้ฟรีคุณเข้าใจเปล่า แล้วคุณใช้ฟรีมันก็มีโฆษณาบ้างให้เขาได้มีรายได้เอาไปใช้จ่ายของที่คุณของที่คุณใช้ฟรีคุณเข้าใจไหมคุณไม่ได้เสียตังค์นะพอให้คุณเสียตังค์คุณก็ไม่เอาอีกโอ้พี่จะ พี่เคย พี่เคยพื้นที่เต็มไหมอ่ะในในในเมลอ่ะอ่ะในเมลเนี่ยพื้นที่เต็มเนี่ยโอ้โหเขาก็เขาก็เก็บคุณก็ไม่น้อยนะปีหนึ่งนะคุณเนี่ยได้อยากได้พื้นที่ก็เก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยคุณก็ดูค่าใช้จ่ายเขานั่นน่ะมันก็ต้องเก็บจากคุณน่ะแล้วเข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้น เขาจะมีโฆษณาบ้างก็เข้าใจเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่มันพี่พี่จะมีความสุขเพิ่มขึ้นในการในการดูเออใช่ไหมและที่สำคัญบางทีเขาก็ เขาก็คิดเหมือนกันนะว่าเออเขาจะยิงโฆษณาให้คุณเขาก็ต้องดูไอ้อย่างใน YouTube เงี้ยเขาจะดูเลยคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้หญิงคุณมีเป็นเป็นคนมีอายุประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ต้องกะกะคุณนะว่าคุณประมาณอายุขนาดนี้นะไม่ใช่ว่าเอ้ย เราเราอายุประมาณนั้นไม่ถึงยี่สิบเลยอะไรเงี้ยโฆษณาถุงยางอะไรให้ดูเลยเลย <laughs> หรือว่าเป็นผู้ชายเอาโฆษณาผ้าอนามัยให้เราดูมันก็ไม่มันก็ไม่มีหรอกพี่เข้าใจความหมายไหมมันก็มันก็ต้อง มันก็ต้องยิงให้เราแบบเออเข้าข่ายที่เราอาจจะอยากได้ของนั้นอาจจะบางทีอาจก็มันบางทีโฆษณาอาจจะตรงใจเราอะ ว่าเออกำลังหาอยู่พอดีเลยอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณใช่ไหมไอตอนเป็นประโยชน์ไม่คิดเว้ยแต่ตอนไม่เป็นประโยชน์โอ้บ่นหงุดหงิดเออ อย่าไปหงุดหงิดเลยพี่หงุดหงิดไปไม่มีประโยชน์เพราะพี่ไม่ได้เป็นคนทำเซิร์ฟเวอร์พี่แล้วพี่พี่ลองคิดกลับกันดิพี่ลองเป็นคนทำเซิร์ฟเวอร์ให้คนอื่นเขาอะโอ้โหแล้วทำแอปทำอะไรให้คนอื่นสร้างแอปสร้างแบบที่มันต้องถูกใจคนอื่นก็ด้วยนะอย่างที่คุณทำโอ้ต้องมีไอ้นั่นต้องมีไอ้นี่ต้องต้องต้องติดต่อคนได้ต้องโพสต์รูปได้ต้องดูคลิปได้ต้องมีอะไรนู่นนี่นั่นสารพัดที่คุณอยากได้แล้วก็บางทีไม่ได้อย่างใจก็ด่าเขาด้วยด่าโคตรแบบบุรุษเขา <laughs> ใช้ฟรีไปว่าเขาอีกบางทีก็เออพี่มันคือถ้าเข้าใจเข้าใจอ่ะเราเราเข้าใจสักนิดนึงว่าเออนี่มันของฟรีนะครับบางคนบอกว่าไม่เห็นฟรีเลยค่าอินเทอร์เน็ตก็ต้องเสียโทรศัพท์ก็ต้องซื้อ พี่ ค่าโทรศัพท์คือเครื่องโทรศัพท์คือจ่ายให้แบรนด์โทรศัพท์พี่จะซื้อยี่ห้อไหนมันเข้ายี่ห้อนั้นเขาก็ได้เข้าใจไหมแต่ว่ามันไม่ได้หมายว่า Facebook YouTube ไลน์ เขาได้นะพี่พี่ซื้อโทรศัพท์มันไม่ได้ว่าเฮ้ย Facebook มาขายคุณ YouTube มาขายคุณยกเว้นคุณไปกดโฆษณาของเขาแล้วมันไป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 ต่อไปซื้ออะไรอ่าเขาได้อันนี้โอเคแต่ว่าเขาก็ได้แค่เศษเสี้ยวโฆษณามันก็โอ้โหไม่ใช่ว่าเอ้ยขายขายได้หมื่นหนึ่งเขาได้หมื่นหนึ่งมันไม่ใช่นะพี่เข้าใจเปล่า กดโฆษณาครั้งหนึ่งแล้วลูกค้าซื้อทีหนึ่งนี่เขา แหม จะถึงหลักร้อยไหมผมว่าไม่ถึงหรอกหลักสิบอะ มันจะได้ประมาณนั้นไหมอะไรประมาณอย่างนั้นนะพี่พี่ได้เข้าใจความหมายตรงนี้ด้วยบางคนบอกว่าถ้าเสียค่าอินเทอร์เน็ตอะ ค่าอินเทอร์เน็ตก็เสียให้กับโครงข่ายเช่นคุณใช้ เอ ไอ เอส ใช้ ดี แท็ก ใช้ TrueMove ก็ก็ เอ ไอ เอส ดี แท็ก TrueMove ได้ใช้ ที โอ ที คุณ ที โอ ที ก็ได้ใช้ My My ได้ ไม่เกี่ยวกับ Facebook ไม่เกี่ยวกับ YouTube ไม่เกี่ยวกับ ไลน์ นะพี่คือพี่พี่เข้าใจไหมคือพี่จ่ายเงินค่าอินเทอร์เน็ตคือการเชื่อมต่อเข้าโลกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณจ่ายเสร็จเงินส่วนที่คุณจ่ายนี่มันไปถึง YouTube ไปถึง Facebook หรือไปถึง ไลน์ ไม่ใช่นะพี่คนละส่วนกันน่ะ เออเครื่องเอออินเทอร์เน็ตไม่เกี่ยวกันนะพี่บอกคุณอาจจะอ้างว่าผมก็เสียเวลานั่งดู เออพี่ไม่ต้องเสียเวลานั่งดูผมก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันเข้าใจความหมายไหม โอ้ พี่ดิอ้างในทุกอย่างจริงๆแล้วผมก็เจอบางคนอ้างทุกอย่างเลยโอ้แล้วพี่จะไม่อยากไม่ดูอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะคือมันมีต้นทุนน่ะพี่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 เคยทำมาหากินไหมพี่ทำมาหากินพี่ก็ยังคือพี่จะต้องมีรายได้พี่ไม่มีรายได้พี่จะอยู่ได้ยังไงเข้าใจความหมายเปล่า แล้วที่สำคัญเนี่ย ตัว Facebook เอ่ย YouTube เอ่ย ไลน์ เอ่ยอะไรพวกนี้เขาก็มีพนักงานมีเจ้าหน้าที่ก็มีเงินดงเงินเดือนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นด้วยนะไม่ใช่ว่าเออใช่ไหมคุณมันก็สร้างรายได้ให้กับคนคนอื่นด้วยคุณดูโฆษณาเขาเขาก็มีรายได้คุณดูโฆษณาทีนึงไม่ได้ไม่ได้เขาไปได้ไปหมื่นเป็นล้านนะพี่เข้าใจความหมายว่า เป็นเศษหลักหน่วยบางทีไม่ถึงหน่วยด้วยไม่ถึงบาทด้วยซ้ำไปที่คุณดูโฆษณาเขาอะเข้าใจความหมายไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่การดูของคนหลายๆคนมันก็สร้างสร้างรายได้ให้ให้ประมาณนึงเขาสามารถ support ได้แต่เขา support ไม่ได้อยู่ไม่ได้เอาคิดอย่างนี้ด้วยสิเออถ้าเขาคุณไม่ดูโฆษณา เขาก็อยู่ไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้คุณก็ไม่ได้ใช้คุณเข้าใจไหมคือคือ ถ้า Facebook มันเจ๊งไปเนี่ยนะพี่ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้พี่อาจจะบอกโอ้ยก็มาร์คซักเกอร์เบิร์กมันรวยอยู่แล้วอ๋อพี่มันก็จะ พี่จ่ายคนละนิดคนหน่อยเองพี่ไปคิดอย่างนั้นไม่ได้พี่ไปโอ้พี่ไม่ได้จ่ายคนเดียวให้เขาเป็นพันล้านหมื่นล้านเมื่อไหร่ก็พี่ตั้งเซิร์ฟเวอร์ทำเองเลยดีกว่า เหมือน YouTube สมัยก่อนอ่ะใช่ไหมก่อนที่ Google จะเข้าไปซื้อเขามีคนเขาทำนะเขาก็ทุ่มเทนะโอ้เขาทำจนเขากรอบเลยคิดดูแล้วกันนะ เขายึดมั่นในหลักการว่าจะต้องไม่มีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะสมัยก่อน YouTube มันไม่มีโฆษณานะจนสุดท้าย Google ก็ไปซื้อก็เริ่มมีโฆษณาครับก็พี่เขาซื้อมาไม่ได้บาทสองบาทนะพี่ ลองลองไปหาประวัติดูว่าเขาไม่ได้ซื้อบาทสองบาทนะ มันมีค่าใช้จ่ายก็ต้อง แล้วไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่ซื้อ YouTube มาอย่างเดียวนะจะค่าบริค่าค่าจัดการค่า ค่าอะไรอีกสารพัดที่ต้องจ่ายอ่ะเข้าใจความหมายไหมโอ้โห อย่างที่พูดเซิร์ฟเวอร์เจ้าหน้าที่พนักงานพัฒนาแอปมาต้อง มาพัฒนาโปรแกรมโปรแกรมโอ้ยก็ใช้จ่ายทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่เข้าใจอย่างนี้เออว่าเขามีใช้จ่ายนะพี่ก็จะใช้งานและมีความสุขเพิ่มมากขึ้นในการดูโฆษณาแต่บางครั้งมันก็จะมีแบบ อย่างคราวที่แรกที่สอนก็คือยูอย่าง Facebook อย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่อยากดูโฆษณาคุณก็กดออกบ้างออกบ้างเขาก็จะเข้าใจว่าเออมันเยอะไปหน่อยพี่พี่เอาออกสักหน่อยนึงเอาลบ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 บ่อยๆเขาเขาก็เขาก็จะเรียนรู้ว่าเออมันก็มันเยอะไปมันก็ไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะให้มันประมาณหนึ่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือต่างคนต่างต้องเรียนรู้ให้ เอ ไอ มันเรียนรู้ด้วยอันนี้คุณก็ต้องเป็นคน แสดงออกต่อต่อเขาว่าเออเอาประมาณหนึ่งนะพี่นะ โอ้ยก็ก็คุณนั่นแหละเป็นคนต้องต้องคอยคอยนั่นหน่อยอะไรเงี้ยแต่อย่าไปหงุดหงิดเลยมีความสุขกับการใช้ดีกว่าเพราะนี่มันของฟรีนะพี่นะเอออันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะเป็นคำถามที่ถามมาแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ